สวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับ เอออ้อม นี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยทำไมวิวแถวนี้มันแปลกๆอ่ะ
ตอนนี้นะเหรอ เราก็อยู่กันใต้ท้องทะเลนะสิ
จริงดิแล้วเราหายใจออกได้ยังไงเนี่ย
อยู่กันใต้ทะเลนะ <laughs> นั่นน่ะดิ หรือว่าตอนเรามีเหงือกเหมือนปลาไปแล้วอ่ะ ดูท่าเขาเต้นดิอุ้ย มันเต้นแบบเหมือนท่าซอมบี้ของเวนเดย์เลยอ่ะ
เนี่ยท่านี้เขากำลังฮีทหมุนรอบตัว
วันนี้นะเราก็จะมาสร้างปราสาทใต้น้ำทะเลกันค่ะ หรือว่าปราสาทใต้ท้องทะเลกันนะเนาะเขาบอกว่างานนี้มีเหนื่อย
ทำไมเหนื่อยอ่ะ
ก็เพราะว่ามันสร้างนานนะดิ เดี๋ยวพี่เคนคอยดูนะมันสร้างนานยังไงนะ
สร้างอะไรนานก็แค่หลังกระต๊อบเล็กนิดเดียวไม่ใช่หรอ
อือหือ ขอบอกว่ารอเงินนานมากเลยนะ อยากจะบอกว่าไม่ใช่บ้านกระต๊อบเล็กๆนะ เป็นถึงปราสาทใต้น้ำเลยนะ หรือว่าปราสาทของเจ้าหญิงอะ
ฮะ จริงนี่เป็นภาษาเลยเหรอวันเนี้ย
ปราสาทเจ้าหญิงใต้น้ำไง ใช่ วันนี้เราจะไฮโซมากเลยนะ ดูสิเขาแต่งตัวเห็นปะ เขาเป็นเจ้าหญิงเวนส์เดย์เลยนะ เรามาเริ่มสร้างบันไดกันก่อนเลยค่ะ
ว่าแต่ว่าเอามาล่มมาใส่ไว้ก็เป็นกระโปรงทำไมเนี่ย
นี่แล้วก็จะมีเสาทางเข้าบ้านนะ เป็นเสาโค้งๆแบบนี้นะ
นี่นี่มาดูดิมีปะการังด้วย
เข้ากับปราสาทใต้น้ำเลยเนาะ
นี่นี่ฝั่งนี้ปะการังยังสวยเลย
มาดูสาหร่ายทะเลของเขากันดิ มีดอกไม้ทะเลด้วยนะ อุ๊ยเขาชอบมากเลย ดอกไม้น้ำทะเลอ่ะ อุ๊ยถ้ามีบันไดแล้วอ่ะ มีเสาแล้วมันก็จะต้องมีแบบของต่อไปใช่ไหม อย่างเช่นพวกเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่มันจะมีการลงทุนนะนะ โอ้โห ดูดิ มีปะการังด้วย มีปลาดาวด้วย แล้วก็มีโขดหิน มีป้อมปราการด้วยเหรอ และดูมีการลงทุนนะเนี่ย
สุดยอดเลยโอ้เบลเลอร์เลย
นี่ขนาดยังไม่ได้สร้างปราสาทจริงๆจังๆเลยนะ
อย่าบอกนะว่านี่แค่กำแพงเหรอ
ใช่ นี่แค่กำแพงของปราสาทนะ
โอ้โห สุดยอด
อันนี้คือไหอะไรอ่ะ ไหสมบัติหรือเปล่าอ่ะ
ไหนลองมุดลงไปดูดิ
เขาไว้ใส่สมบัติปะ <laughs> อ๋อ นี่ไง ที่ไว้สำหรับนั่งพักเล่นข้างนอก ดูดิ มีร่มด้วยอ่ะ แล้วมีเตียงนอนด้วย
นั่งเลยดีนั่งเลยดีกำลังเมื่อยเลย
แล้วทำไมต้องมีร่มด้วยหรอ อยู่ใต้ท้องทะเลเนี่ยมันมีแดดส่องถึงด้วยหรอ เพราะว่าท่าทางปราสาทของเราจะอยู่ลึกนะ
เดี๋ยวผิวเสียหมดนะ
อ๋อ ทาครีมกันแดดมาแล้ว <laughs> อันนี้เราเพิ่มเตียงอีกสองเตียงแล้วกันเนาะ เผื่อว่าจะมีเพื่อนๆมาปาร์ตี้นะ นี่หม้อไหกระมังต้องมาให้พร้อม จะกงจะกันเนี่ยต้องมีให้ครบเลยนะ แล้วมีโต๊ะไว้สำหรับนั่งกินของเล่นกันด้วย เฮ้ย นี่หอยสังเหรอ <laughs> อุ้ยมีเปลือกหอยด้วย อุ้ยแถวบ้านชอบมากเลยเปลือกหอยเชลล์อ่ะ
โอ้ยนั่งรอเงินจนเมื่อยเนี่ย พักแป๊บ
อุ้ยกว่าจะได้เงินน่ะรอนานเหมือนกันนะ อุ้ย จากการนี้เขาปลูกเป็นสาหร่ายทะเลปะ โอ้โห โต๊ะเยอะนะเนี่ย โต๊ะเก้าอี้ก็เยอะ อู้จากกันจากกันใหญ่มากเลยอะดูดิ ใหญ่กว่าตัวคนอีกอะ ที่นอนก็เยอะนะ อยากนอนตรงไหนก็นอนได้เลย ดูวิวข้างนอกอะ เสียดายนะไม่มีปลาว่ายไปมานะ
เออน่าสิแล้วน้องปลาหายไปไหนกันหมดเนี่ย อย่าบอกนะว่าเขาถูกฉลามกินหมดแล้วอ่ะ
น้องปลาเหรอ น้องปลายังไม่ตื่น ให้น้องไปนอนแป๊บ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นบ้านนะโอ้โห
เฮ้ย มีไข่มุกด้วย
ดูดิ ใจกลางบ้านน่ะ นี่เขามีเปลือกหอยด้วยเหรอ เป็นหอยเชลล์ปะ
ไม่ใช่มันคือเปลือกไข่มุกต่างหากเรา
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะพี่เคน เหมือนปลาดาวเลยนะ <laughs> อันนี้เราสร้างปราสาทต่อมานะคะ ให้มันยื่นออกมาข้างซ้ายกับข้างขวาเนาะ
โอ้โหแววหลังเบลเลอร์มาแล้ว โอ้โหนี่มาอะไรกันเนี่ย
อุ้ยมันก็เป็นปราสาทที่ใหญ่มากเลยอะเหมือนกับปราสาทของโพไซดอนปะนี่มีหน้าต่างด้วยนะโอ้โหประตูมาแล้ว
ว้าวประตูกระจกยังสวย
นี่สวยๆประตูกระจกด้วยนะดูดิแสดงว่าต้องมีหลายห้องนะขึ้นชื่อว่าปราสาทใต้น้ำเนี่ยจะต้องมีห้องหลายห้องนั่นแหละอย่างห้องเนี้ยเป็นห้องทำงานดีมากหรือว่าจะเป็นห้องเก็บของดีอะเดี๋ยวกันต้องสร้างให้เสร็จก่อน
ห้องเนี้ยเหรอใครก็ทำงานกันละอ้อมเขาไม่ต่อกันดั้มหรอก
ห้องนี้ห้องทำงาน
ไม่ทงไม่ทำมาแล้วต่อกันดั้มดีกว่า
ดูดิมันมีโคมไฟด้วยนะนี่ฉันเก็บของฉันเก็บหนังสือก็ได้หรือว่าจะเก็บไหก็ได้นะมีกระจกไว้สำหรับส่องแต่งหน้าด้วยเนาะอุ้ยมีโอ่งด้วยโอ่งมังกรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงนี้เราทำเพดานเพิ่มเติมเนาะอุ้ยพี่เคนตรงนี้เราเปิดไฟได้ด้วยแหละ
ว้าวยังสวยเลยดูสิ
ไปสร้างห้องต่อไปดีกว่าห้องตรงนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวขอสร้างให้เสร็จก่อนนะ
ห้องนี้อะไรอ่ะ ลองเหยียบเหยียบดูดิ
อ๋อมันเป็นระเบียงข้างบ้าน
ว้าวดูวิวสิโอ้โหสวยสุดลูกหูลูกตาเลย
นี่มีหน้าต่างด้วยนะอันนี้น่าจะไว้สำหรับนั่งชมวิวใต้ท้องทะเลหรือเปล่าอุ๊ยพี่เคนตรงนี้ประตูด้วยอุ๊ยมีโต๊ะด้วยเหรอ
โอ้โห
แสดงว่าห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะอุ๊ยเหมือนห้องนั่งกินข้าวเลยอะแต่เขาว่าไม่ใช่ห้องนั่งกินข้าวหรอกแต่เขาว่ามันน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องประชุมมากกว่านะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องอะไรหรออืมขอสร้างก่อนโอ๊ย
โต๊ะอย่างยาวเลยอ่ะ ลองเหยียบดูนะ เฮ้ยมีเรือด้วย
มีเรือด้วยมีไม้พายด้วย
ไปเอาของใครเข้ามาแขวนเนี่ย
มีโคมไฟด้วยอุ้ยมีโซฟาให้นั่งด้วยเหรอห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่านี่ว่าแต่ว่ายังไม่มีอาหารเลยอะแต่ว่ามีเก้าอี้กับโซฟาเยอะมากเลยแหละอุ้ยดูคอลเลกชันของเขาดิอุ้ยมีชั้นวางของเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนะกรอบรูปใหญ่มากแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนละกันห้องนี้ก็เสร็จแล้วถือว่าเป็นห้องนั่งเล่นไปละกันแล้วห้องนี้ล่ะห้องนี้เหมือนห้องน้ำเลยอะเพราะว่าห้องมันเล็กๆห้องนี้เป็นห้องน้ำนะเพราะว่ามีอ่างล้างมือล้างหน้าแล้วก็มีอาจีโถส้วม
โอ้ยกำลังปวดเลยโอ้
มาปวดอะไรตอนนี้นี่มีชั้นเก็บแชมพูกับสบู่ด้วยนะ
ยสบายจุง โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอ้อมดูหน้าต่างนี่โอ้โห open air เลยอย่างงี้เขาก็เห็นกันหมดนี่ว่าทำอะไรในห้องน้ำเนี่ย
ก็อยู่ใต้น้ำจะไปแคร์อะไรใช่เปล่า
แค่สิแค่เดี๋ยวคุณไปเขาก็เห็นกันหมดหรอก
<laughs> นี่ไงมีอ่างอาบน้ำด้วยนะ
อ่ากำลังร้อนเลยอ่าสบายจุง
นี่อยู่ใต้น้ำยังต้องอาบน้ำอีกเหรอเนี่ย
ก็อากาศมันร้อนนี่นะ
อ๋ออยู่ใต้ท้องทะเลน้ำมันเค็มใช่ไหมเราเลยต้องอาบน้ำจืดในบ้านแทนใช่เปล่าเราไปสร้างห้องอื่นกันเถอะห้องนี้นี่ดูท่าทางเหมือนกับเป็นห้องนอนเลยอะหรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่มันคือห้องนั่งเล่นเพราะว่ามันมีเตาผิงไฟใช่ไหมแล้วก็มีโซฟายาวด้วยแหละโอ๊ย
มีไฟด้วยเหรอ จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยจุดไฟทางใต้น้ำเนี่ย
เลือดเย็นมากเลย <laughs> พี่เคนเลือดเย็นมากเลยนะพี่เคนเล่นนั่งก่อนอะ <laughs> มีทีวีด้วยนี่ไงห้องนั่งเล่นพี่เคนมีเตาผิงไฟแล้วก็มีทีวีจอแบนใหญ่ยักษ์ด้วยนะ
โอ้โห จอแบน โอ แอล อี ดี สี่ เค ด้วยปะเนี่ย
เขาบอกว่าบ้านนี้รวยมากนะต้องเก็บตังค์เยอะๆมากเลยไม่งั้นก็สร้างไม่ได้นะเก็บตังค์อยู่นั่นโขอยู่สองวันกว่าจะเสร็จเนี่ยเนี่ยดูดิ <laughs> นี่ห้องนี้ล่ะ อุ้ยห้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องสมุด ดูเพดานดิ เพดานก็เป็นหน้าต่างนะ แล้วห้องตรงนี้ล่ะ เป็นห้องโถงตรงกลางเหรอ อุ้ยมีพรมด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นหน้าต่างอืม
เฮ้ยหรือว่า
ห้องนี้เป็นห้องครัวปะ
ใช่แล้วดูสิมีสิ่งล้างมือด้วย
ใช่มันมีอ่างล้างมืออ่างล้างจานด้วยนะ แล้วก็มีชั้นเก็บแก้วด้วย อ๋อ แสดงว่านี่เป็นเคาน์เตอร์ครัวอุ้ย
เอ้ยอย่างนี้แปลว่าต้องมีตู้เย็นแน่ๆเลย
เคาน์เตอร์ครัวยาวมากเลย มีเตาอบด้วยนะ มีเตาแก๊สด้วย
อุ้ยน่ากินจุงทำอะไรให้พี่เคนกินหน่อยดิ
แล้วไหนตู้เย็นน่ะ อันนี้ชั้นเก็บจานชามเนาะ
นี่ไง
นี่ไงตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ใต้ท้องทะเลได้ด้วยเหรอ
ว้าวสุดยอดดีจุงเบย
โอ้แม่เจ้า <laughs> แล้วเขาต่อสายไฟยังไง หุยพี่เคนของกินมาแล้วซูชิ
อุ้ยน่ากินจังโชยุอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้ท้องทะเลมันต้องกินซูชิกับวาซาบิสิเอ้ยพี่เคนโชยุเหรอ เดี๋ยวเขาไปซื้อที่เซเว่นให้นะ รอแป๊บนึงนะ ใต้ท้องทะเลไม่มีขายนะ <laughs> และนี่ก็จะเป็นกรอบรูปกับโต๊ะอาหารของเรา
ว้าวโต๊ะยังสวยเลยโอ้โหยาวไปแม่
อันนี้ไว้สำหรับปาร์ตี้นะเพราะว่าจะมีจานหลายใบเลยเนาะ
อยู่กันสองคนแล้วใครจะมากินกับเราเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็มีมาน่ะ เราเปิดให้มีเพื่อนมาปาร์ตี้ก็ยังได้นะ
อุ้ยนี่มันห้องอะไรเนี่ยทำไมสีสวยจุง
ทำไมกำแพงลายหินอ่อนของเขาสวยจังเลยดูดิ เป็นสีฟ้าผสมกับสีน้ำเงินฮอปมันเป็นห้องโชว์ตู้ปลาทะเล
ว้าวตู้ยังสวยเลยโอ้โหนึกว่ายานอวกาศ
แต่ว่ามันเป็นโดมแก้วนะ ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ เป็นโดมแก้วด้วยแหละเฮ้ยไฮโซอ่ะ ดูดิ <laughs> ห้องนี้ต้องมานั่งนานๆนะ เพราะว่าเรามาดูวิวปลาทะเลได้ด้วยนะ โอเค ลองเหยียบต่อดิ อุ๊ย ต่อไปจะมีชั้นใต้ดินด้วยแหละ แล้วมีชั้นสองด้วย
อ๋อหอสมแล้ว
ท่าทางจะเป็นปราสาทหลายชั้นนะ
น่าดิ
อันนี้เป็นห้องใต้ดินเนาะ อุ๊ย อยู่ใต้ท้องทะเลแบบนี้ยังมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ ห้องใต้ดินคืออะไรอ่ะ เวทีเหรอ อุ๊ย เวทีทำอะไรอ่ะ ห้องจัดเลี้ยงเหรอ อุ๊ย ไม่ใช่ มันคือตู้อควาเรียมยักษ์
โอ้โหยังสวยดูสิตู้เบลเลอร์เลย
มันเป็นตู้ปลาทะเลอควาเรียมยักษ์ อ๋อ เขาไว้อยู่ห้องใต้ดินเหรอ อ๋อ มันเป็นร้านอาหารใต้ทะเล มันก็จะอยู่แบบว่าคล้ายๆกับใต้ดินนะเนาะ เปลี่ยนจากใต้ดินมาใต้ท้องทะเลนะ ดูดิ มีกระถางดอกไม้ด้วยนะ แล้วก็มีโต๊ะอาหารไว้ด้วย ดูดิ กินข้าวไปแล้วก็ดูตู้ปลาทะเลไปเนี่ย อุยมันช่างมีความสุขชนิดอะไร
แค่พูดก็หิวแล้วอ่ะ
ไม่ได้หิวอย่างเดียวนะ ดูวิวดิ กินข้าวไปแล้วดูตู้ปลาทะเลไปมันจะมีความสุขมากๆเลยนะ มันจะดูเพลินมากกันแหละ แต่ว่าตู้ปลาทะเลเลี้ยงยากมากเลย เพราะว่าถ้าน้ำไม่ดีมันก็จะตายนะ สงสารน้องปลาทะเลนะ โอเคเรามาสร้างห้องอื่นกันต่อดีกว่าเนาะ ห้องข้างบน โห ข้างบนนี้แบบว่าอ c เซสซอรี่เยอะมากเลยอะ
นี่มันห้องอะไรกันละเนี่ยเบลเลอร์เลย
<laughs> มีห่วงยางด้วยนะ ห่วงยางชูชีพก็มานะ
เป็นนางเงือกต้องกลัวจมน้ำด้วยเหรอ
<laughs> อะดูกระโปรงเขาดิเป็นสุ่มเลยอ่ะ มันจะว่ายน้ำได้หรือเปล่า
บอกแล้วว่าอย่าเอาร่มมาทำกระโปรงอ่ะ
ก็เขาบอกว่าให้เรามาสร้างบ้านปราสาทเจ้าหญิงอ่ะ มันก็ต้องแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงมาดิ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารอีกห้องหนึ่งเนาะ อุ๊ย ปราสาทนี้ห้องอาหารเยอะจู
ยังสวยอ่ะเอาไว้รับแขกบ้านแขกเมือง
ไม่รู้จะไปกินข้าวห้องไหนเนี่ย เวลาหิวข้าวแล้วหาห้องกินข้าวไม่เจอ เพราะว่าเราต้องหลงทางในบ้านตัวเองนี่แหละพี่เคนว่าเปล่า
น่าดิพี่เคนก็ว่างั้นแหละมันลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน
อ๋อมีอีกชั้นหนึ่งเหรอเนี่ยอุ้ยจะสูงไปไหน
เยอะเกินแล้วแถมมีข้างนอกด้วยนะ
ใช้เงินเยอะมากเลย อันนี้เป็นบันไดเวียนนะคะ ลงไปข้างล่างเนาะ
อ้าวไปไหนแล้ว
ลงมาข้างล่าง มาสร้างข้างล่างต่อก่อน โอ้ ดูดิ นี่นี่อีกห้องหนึ่งอุ้ยห้องนี้เยอะมากเลยดูดิ โอ้ประตงประตู เฮ้ย ห้องนี้เป็นห้องเครื่องประดับ เพราะว่าจะมีสร้อยคอไข่มุกนะ อ๋อ ดูดิ accessory สร้อยคอไข่มุกของแรดูดิ อยู่ในตู้กระจกหมดเลยอะ
หรือว่าห้องนี้มันคือห้องคลังสมบัติกันละเนี่ย
ไม่ใช่คลังสมบัติหรอก เป็นห้องเก็บเครื่องประดับของผู้หญิงอ๋อดูเปลือกหอยที่สวยมากเลยอ่ะ <laughs> ห้องนี้สร้างเสร็จแล้วแหละวิแต่ว่าเสียดายเนาะ เอาหยิบมาใส่ไม่ได้จริงๆอะนะ
โอ้โหถ้าใส่ได้นะเป็นรูปประคำเลยนะใหญ่เกิน
<laughs> แล้วก็ห้องนี้น่าจะเป็นห้องพักผ่อนหย่อนใจของนางเงือกนะ โอ้ยดูดิ โอ้สุขสบายดีนะเนี่ยดูดิ <laughs> อยากนั่งทุกห้องเลยอะ
ขออยู่ด้วยคน
นี่ฉันเก็บของใช่เปล่า ห้องนี้เหมือนกับว่าจะเป็นห้องรับรองเลยเนาะ นี่เป็นห้องเล็กเกินไปอะเนี่ย เหมาะสำหรับแบบมานอนแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ห้องต่อไป โอ้โห เสานี่แบบว่าเหมือนเสาของโพไซดอนใต้น้ำใต้ท้องทะเลเลยแหละ
โอ้โหดูสาวนั่นสิโอ้โหยังสวยเลย
อ๋อสุดยอด ออกแฟนตาซีมากเลยดูดิ
ว้าว อลังการเวอร์
อุ้ยดูหลังคาดิ โอ้สุดยอดอ่ะ อุ้ยให้ความแฟนตาซีมากเลยอ่ะ นึกถึงแอเรียลเลยเนาะ นึกถึงนางเงือกเลย <laughs> เพราะว่านางเงือกเนี่ยเขาน่าจะอยู่ในเมืองแบบนี้นะ ดูนี่ฮารุฮารามากเลยอ่ะ นี่มีรั้วเลยนะ รั้วก็ทำจากลายหินอ่อนเลยนะ นี่บันไดทางเข้า โอ้โห ที่นอนเยอะมาก เตียงนอนนี่เยอะไม่รู้จะไปนอนห้องไหนดีเนี่ย ดูดิ เสาก็สวย เสาเป็นลายหินอ่อนด้วยนะ
แค่เดินก็หลงทางหาทางออกไม่เจอแล้วเนี่ย
อุ้ยน้องปู เราเลี้ยงปูเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ แล้วตรงนี้ก็มีแต่เสากับรั้ว อุ้ยตรงนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆกับระเบียงด้านนอกอ่ะ มานั่งชมวิวใต้ท้องทะเลได้นะ เออนี่ก็ดีเนาะ เอ้ยดีอ่ะ ดูดิ โอ้ดีทุกห้องเลยอ่ะ <laughs> มันแบบสวยกว่าปราสาทข้างบนพื้นดินอีกนะ ปราสาทใต้น้ำมันสวยแบบนี้นี่เองอ่ะดูดิ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนี่แหละ เพราะว่ามันมีเครื่องดนตรีแล้วก็มีเตียงให้นอนด้วยนะ เฮ้ยไม่ใช่สิ นี่มันห้องรับแขกนี่นะ ห้องนี้เป็นเตียงนอนของแขกนะ เราก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยมานอนห้องนี้ได้เลย เพราะว่าจะมีเตียงนอนเนี่ยสี่เตียงด้วยกันเลยนะ
ชมพูชมพูโอ้โหอะไรมันจะหวานแหววขนาดนั้น
อันนี้ไว้สำหรับให้เพื่อนๆมานอนค้างได้นะ แล้วก็ไปดูข้างบนดิ ข้างบนตรงนี้ อุ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเหรอ <laughs> ตรงนี้เราขึ้นไปอีกชั้นนึงเนาะ ตรงนี้เป็นห้องโถงระหว่างทางเดินนะคะ โอ้โห มีโคมไฟด้วย
เฮ้ยมีห้องลับด้วย
ใช่ มันคือห้องลับ มีหน้าต่างด้วยนะ หน้าต่างโค้งๆยาวๆอ่ะ มีวิทยุด้วยเหรอ อุ้ยห้องนี้มันน่าจะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านนะ และแล้วตอนนี้เราก็สร้างห้องนอนของเจ้าของบ้านเสร็จแล้ว
โอ้โหอ้อมพี่เคนรอตังค์ให้อ้อมตั้งนานแน่ ดูดิมีตั้งเก้าล้านกว่า
โอ้ยกว่าจะเก็บตังค์ได้จะเป็นลม
ดูดิแล้วอยู่ดีก็สร้างเสร็จเฉยเลยอะแล้วตังค์ที่เหลือทำไงอะ
<laughs> ก็เก็บเอาไว้ไง
โอ้ไม่เอาไปทำอะไรเนี่ย
มาลาแล้ว เมามากเลย <laughs> มึนไปหมดเลยเพราะว่ามันใช้เวลาสร้างนานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านปราสาทใต้น้ำนางเงือกของเราดีกว่าเนาะ
ไหนเข้าไปดูดิ
นี่ตั้งแต่ทางเข้าแล้วกินขาดตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะเห็นเปล่า
ว้าทางเข้ายังสวยมีที่อาบแดดด้วยเหรอเนี่ย
นี่ดูดิหูยนี่มันปราสาทเจ้าหญิงนางเงือกชัดๆเลยเนี่ยดูดิโอ้โหมีซุ้มทางโค้งเข้าให้ด้วยนะนี่ขาดอย่างเดียวอ่ะหางเราไม่ใช่หางนางเงือก <laughs> ดูสิตรงนี้ก็เป็นห้องแบบที่สำหรับรับแขกแบบว่านั่งหน้าระเบียงได้นะแล้วก็มีเปลือกหอยกับไข่มุกเป็นสัญลักษณ์หน้าบ้านด้วยแหละ
โอ้โหดูในบ้านสินี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ห้องโถงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีโดมแก้วปลาทะเลด้วยนะแล้วลงมาชั้นใต้ดินเราจะพบกับห้องอาหารที่มีตู้ปลาทะเลยักษ์อยู่ข้างใต้ดิน
ว้าวไม่ต้องไปอควาเรียมเลยนะ
หรือว่าใต้ทะเลนะใช่ไม่ต้องไปเลยแค่นี้ก็กินขาดแล้วพี่เคนเพราะว่าแค่นี้ก็มีความสุขมากๆเพราะว่าตู้ปลามันใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าตู้ปลาที่บ้านเรามันเล็กนิดเดียวเพราะว่าตู้ปลาใหญ่ๆไม่ไหวออกซิเจนไม่ไหวนี่ห้องนี้ห้องพี่เคนเลยนะ
วันนี้มีอะไรกินนะหิวแล้วอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
พี่เคนไม่อยากนอนในคุก
หรือว่าพี่เคนอยากนอนห้องนี้ล่ะ
เออห้องนี้ยังพอว่านะ
อุ้ยไม่เอาเขาเอาห้องนี้
อ้าวเฮ้ย
<laughs> ห้องนี้เหมือนห้องของเจ้าหญิงเลยนะ
<laughs> มีตั้งหลายห้อง จะไม่แยกห้องเดียวกันทำไมเนี่ย
แล้วนี่คือห้องเก็บเครื่องประดับของเขา
โอ้ยสุดยอด
สวยไหมสวยไหมไข่มุกอ่ะ
นี่มันสุดยอดคลังสมบัติเลยยังไงกันเนี่ยดูสร้อยไข่มุกดิโอ้ยลูกเบลเลอร์เลย
มันมาจากไข่มุกอันดามันเลยนะไม่ใช่ชานมไข่มุกอะค่ะบอก
นึกว่าลูกชิ้นยักษ์ซะอีกนะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนาดนั้นอะโดเอ้ยมันคือไข่มุกนี่ห้องนี้ห้องนี้ขอนำเสนออันนี้เป็นห้องทำงานของเรานะ ถ้ามีโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องแล้วก็แจ่มไปเลยล่ะ
เพราะว่าเราจะมานั่งเล่นเกม
นี่นี่นี่ตรงนี้ชอบมากที่สุดเลยโดมแก้วปลาทะเลเนี่ยแล้วก็นี่เป็นระเบียงข้างบ้านนะคะระเบียงข้างปราสาทเนาะ
ฝั่งนี้วิวก็สวยนะ
ไว้สำหรับดูวิวปะการังค่ะไม่มีปลาก็ดูวิวปะการังไปก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้นี่เป็นห้องแบบห้องนั่งเล่นนะห้องที่ไว้สำหรับนั่งดูทีวีอะเนาะ
แถมมีเตาผิงอุ่นๆด้วยนะว้าชีวิตดีด
หนาวหนาวก็มานั่งีผิงไฟได้นะ
มันจะอุ่นไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ย
อยู่ใต้น้ำเนี่ยไฟก็ยังติดได้นะคิดดูดิ <laughs> เราขึ้นบันไดเวียนไปชั้นข้างบนต่อดีกว่าเนาะชั้นข้างบนชั้นข้างบนอ๋อนี่นี่นี่พี่เคนเราลงไปข้างล่างดีไหมข้างล่างก็สวยนะ
ดูสิเห็นวิวข้างล่างด้วยนะสีสวยจุง
มาดูระเบียงข้างบ้านก่อนโอ้โห
โอ้โห
ระเบียงข้างบ้านนี่ตกแต่งประดับประดาไปด้วยสายไฟนะที่มีโคมไฟระย้าแล้วก็เลี้ยงปูไว้ด้วย
อลังการเวอร์
เป็นที่ไว้สำหรับนั่งดูวิวข้างบ้านนะ
มีที่เข้าข้างๆด้วยเหรอ
เข้าได้หมดนั่นแหละจะเข้านอกออกในทางด้านไหนประตูเต็มไปหมดเลยเสียอยู่อย่างเดียวจำทางไม่ได้
น่าดิ
คงต้องเดินหลายรอบหน่อยกว่าจะจำทางได้อะนะ
อย่าเผลอหลงนะหลงที่หาทางออกไม่เจอเลยนะ
อันนี้เป็นห้องรับแขกนะห้องรับแขกเนี่ยมันก็จะมีเตียงนอนหลายเตียงเลย หรือว่าถ้าแบบเรามีลูกอ่ะก็ให้ลูกมานอนเตียงนี้ได้นะ เหมือนจะเป็นห้องของเด็กเลยอ่ะ
อันนี้ก็เยอะเกิน
<laughs> ลูกดกมากเลยนะ ลูกตั้งสี่คนเลยเนี่ยดูดิ <laughs> อันนี้จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นางเงือกก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ พอจะเดินหาห้องน้ำเจอเนี่ย ใช้เวลาสักพักเลยนะ เพราะว่าหลงทาง <laughs> เพราะบ้านหลังมันใหญ่มากเลย ดูดิ <laughs> พอออกไปเข้ามาอีกทีก็จำไม่ได้แล้วนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็สร้างปราสาทใต้ท้องทะเลไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบไทคูนน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย